สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันวันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ มุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอเท่าใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงครับในวันที่มวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้าง ศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งครับฝ่ายแดงก็คือไฟพยัคฆ์ต่อย้ำสวนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์จอลียิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือฉลามทองสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สิบเอ็ดปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สามครับรองคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือชัดชัยพีเคสัญชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือประตักเอกซินบีมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ และคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกนะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับถ่ายทอดสดณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับจังหวัดจังหวัดสมุทรสาครนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านช่องสามนะครับมาให้แฟนมวยได้ดูกันทางบ้านนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับมินิฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือไฟพยัคฆ์ต่อย้ำสวนนะครับหรือว่าปากบางค้าข้าวนะครับหรือว่าราชประชานุเคราะห์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซูเปอร์แบงค์จารียิมนะครับหรือว่าสอสุขสมนะครับหรือว่าบอยสงขลาพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงนะครับไฟพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย สิบห้า ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับมีพญาต่อเมืองกระนวนนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมนะครับล็อกลัดตีนเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับขยันออกอาวุธฟอร์มสดเลยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนสิงห์ปาล์มสิงห์สำอางยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สามขุนเดชสวังเสือที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับ ล่าสุดนะครับชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับสามฟอร์มล่าสุดสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์แบงค์นะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย สิบเจ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอสุขสมนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับมีคุณวรรณรัตน์สุขสมนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ ทางด้านซุปเปอร์แบงค์นี่มวยขวาฝีมือครบเครื่องสายแข้งต่อยหมัดเข่าลักเข่าล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าเป็นรองนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้ชนะคะแนนการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนกล้าศึกสอสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนไฟพยัคฆ์ต่อเยี่ยมส่วนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับ สามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเดี๋ยวก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว สองสองครั้งเลยนะครับสามครั้งเลยนะครับ โดยที่ครั้งแรกนะครับต่อยกันที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับสี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับแปดพฤษภาคมปีหกหกนะครับเสมอกันมานะครับไฟแรกนะครับไฟที่สองก็เป็นทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมที่เอาชนะคะแนนมาได้สี่สิบห้ากิโลเช่นเดียวกันนะครับสิบสองมิถุนายนปีหกหกนะครับ ล่าสุดนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเป็นทางด้านไฟพยัคฆ์นะครับเอาชนะคะแนน ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามสิบธันวาคมปีหกหกนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเท่ากับว่าคู่นี้พบกันมาแล้วสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ผัดแพ้ผัดชนะกันมาอีกคนละหนึ่งไฟนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นไฟแตกหักนะครับ ไฟที่สี่นะครับมาดูกันว่าสถิติจะไปเพิ่มอยู่กับทางด้านฝ่ายไหนนะครับโดยมีแชมป์มินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะครับเดิมทีแชมป์นี้น่าจะเป็นของทางด้านไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์นะครับที่ชิงกับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับไม้แหลมก็คว้าแชมป์มาครองนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับไม้แหลมนี่ไฟล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยแปดปอนด์แล้วนะครับเท่ากับว่าหนึ่งร้อยห้าปอนด์นี้น่าจะคุมไม่ไหวแล้วนะครับคุมไม่อยู่ตึงจึงต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ไปนะครับทำให้เข็มขัดเส้นนี้ว่างลงนะครับแล้วก็คู่นี้ จึงได้สิทธิ์มาเข้าชิงเข็มขัดเส้นนี้กันแทนทางด้านไม้แหลมนะครับ ซึ่งพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์นี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฝ่ายพยัคฆ์ต่อแย้มสวนน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าฝ่ายล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับก็เอาชนะซุปเปอร์แบงค์มาได้นะครับวันนั้นก็ต้องบอกว่าชนะไปแบบเบียดเบียดคู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นสองไฟละก่อนหน้านั้นนะครับที่เสมอหนึ่งไฟแล้วก็ซุปเปอร์แบงค์ชนะหนึ่งไฟวันนั้นชกกันที่สี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับพอปล่อยเวทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับผมดูว่า น่าจะได้เปรียบคนที่ได้เปรียบน่าจะเป็นทางด้านฝ่ายแดงไฟพยัคฆ์ต่อย้ำสวนนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดชกหนึ่งร้อยห้าปอนด์ก็เบียดเอาชนะซุปเปอร์แบงค์มาได้นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไฟพยัคฆ์ต่อย้ำสวนนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์น่าจะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะซุปเปอร์แบงค์จอลลี่ยิมนะครับแล้วก็คว้าเข็มขัดมินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จครับ คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไฟพยัคฆ์ต่อย้ำสวนครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับหรือว่า พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับหรือว่าพุ่มกับเรียบล็อกสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองสิงห์มาวินนะครับหรือว่าสิทธิ์ฉลามขาวหรือว่าลูกคลองตันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเจ้าพญาไฟนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วัยสิบแปดปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ที่สอแสงชัยนะครับมีพ่อนะครับอภิโชติประเสริฐสังนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีสุวิเล็กสุวิทย์เล็กสอชัยมงคลนะครับสตาร์เทรนเนอร์ดูแลนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องนะครับเตะ เตะหนักต่อยแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนขวางหน้าฟันศอกปั้มตีรุนแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามฉลามทองสิงห์มาวินที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนไม้แหลมท่าแซะยาสัตว์ที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สองนะครับเดชอนันต์วอเวียงสะที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์แล้วก็เป็นการชนะน็อกไปถึงสองไฟต์เลยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านฝ่ายแดงเจ้าพญาไฟก็เป็นประเภทประเภทอาวุธหนักแรงรุ่นต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้อีกหนึ่งคนเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์โคชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับทางด้านฉลามทองนี่เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งต่อยหมัดนะครับ รุนแรงดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีมาศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าเป็นรองนิดหน่อยนะครับมีแพ้น็อกยกที่สามนะครับเจ้าพญาไฟพุ่มพันธุ์ม่วงนี้ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหรือว่าพุ่มกับเรียบล็อกสอง หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนก้านรงค์พันธ์พินิจที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับ ก็ถือว่า สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วถึงสองครั้งเลยนะครับครั้งแรกนี่สิบกรกฎาคมปีหกหกนะครับเป็นฉลามทองที่ชนะน็อกมาได้ในยกที่สามนะครับเตะปลายคาง ชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับ ล่าสุดนะครับครั้งที่สองนะครับสองตุลาคมปีหกหกนะครับอีกสามเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นทางด้านฝ่ายเจ้าพญาไฟนะครับที่ฟันศอกเอาชนะน็อกแก้แค้นได้สำเร็จในยกที่สามเช่นเดียวกันนะครับเท่ากับว่าคู่นี้พบกันมาแล้วสองครั้งนะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละครั้งนะครับผัดกันชนะน็อกคนละหนึ่งไฟนะครับที่สำคัญชนะน็อกยกที่สามมาด้วยกันทั้งคู่นะครับสถิตินี้ใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ รีแมตช์กันอีกหนึ่งฝ่ายนะครับฝ่ายแตกหักมาดูว่าสถิติจะไปอยู่กับทางด้านฝ่ายไหนนะครับค่ายมวยมาตรฐานค่ายมวยนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมค่ายใหญ่นะครับค่ายมวยสิงห์มาวินคู่ปั้มคู่ซ้อมดูเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าพญาไฟนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับดูว่ามาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมมีน้อยกว่านะครับแต่ว่าเป็นประเภทอาวุธรุนแรงซ้ายนับขวาน็อกต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้นะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองสิงห์มาวินดูว่ามาตรฐานค่ายมวยนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับปลายๆผมมองว่า หลักเหลี่ยมความเป็นมวยบวกกับมาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะเจ้าพญาไฟสิทธิ์สุวิทย์เล็กนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับพร้อมกับทำสถิติชนะสองแพ้หนึ่งไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองสิงห์มาวินครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชื่อเก่าก็เพชรเจ็ดสีสอเทียนโพนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเอกซินมีมวยไทยนะครับหรือว่าปากบางค้าข้าวนะครับชื่อเก่าก็หงปีกทองต่อทักษิณพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ โดยที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชัดชัยนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบหก ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ ทางด้านชัดชัยนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องไล่แขนขวางแทงเด้งตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับเก๋าก็ดุดีบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับ ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชัดชัยนะครับก็มีชนะคะแนนเด่นสุรินทร์เลี้ยงประเสริฐที่จังหวัดพิจิตรนะครับหลังจากนั้นก็ไปชกที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับกัมพูชานะครับแพ้น็อกยกสองให้กับนักชกเจ้าถิ่นนะครับขุนโบราณนะครับที่ประเทศกัมพูชามานะครับล่าสุดนะครับกลับสู่เมืองกรุงอีกครั้งนะครับเสมอกับศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นต้นๆนำไปก่อนเยอะเลยนะครับแต่ว่าไปปลายนะครับมีแผ่วทำให้ศิลาเงินตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็สามรสชาติชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประตักเอกนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับดาร์บี้ไฟเมืองนครศรีนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับที่ภูเก็ตนะครับมีในหัวสิงห์นะครับต่อประตักสอจุลเสนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงตีนหน้าเร็วนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้เพชรลำพูนะครับบำรุงสิทธิ์ในศึกวันลุมพินีหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทางด้านสิงห์โดมนะครับนายกไก่แปดริ้วนะครับล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนสิงห์อุดรนะครับกอซอยตันที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ช่วงหลังก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก่อนหน้านี้ก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบเกือบสองปีเลยนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายขยับขยายที่เวทีภูธรบ้างนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่สองนะครับในการกลับมาเยือนเมืองกรุงอีกหนึ่งไฟนะครับก็ถือว่าในรอบเกือบเกือบสองปีเลยนะครับไฟล่าสุดกลับมาไฟแรกนี่ก็ถือว่า อย่างร่างกายยังไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะว่าชกกับทางด้านศิลาเงินลานาโฮมเซแอนเดอร์สรองครับต้นๆนำไปก่อนเยอะเลยนะครับแต่ว่าปลายๆมีแผ่วนะครับมีแผ่วก็ทำให้ทางด้านศิลาเงินตามตีเสมอได้สำเร็จผมดูว่าไฟนั้นร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับไฟนี้ผมดูว่าร่างกายน่าจะดีกว่าไฟที่ผ่านมานะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมากนะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในเกรดระดับเดียวกันนะครับร่างกายนี่ผมดูว่าไฟนี้ทางด้านฝ่ายแดงน่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับกลับมาไฟนี้เป็นไฟที่สองร่างกายดีกว่าไฟแรกนะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองในเมืองกรุงนะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านประตักเอกซินบีมวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับหรือว่านอนาคสุวรรณนะครับหรือว่ามกชนะครับสุพรรณบุรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัยสิบห้าปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่นอนาคสุวรรณนะครับที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับมีทางด้าน อาจารย์บอลนพชัยนาคสุวรรณนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับลูกชายของนกกระจิบสิทธิ์พ่อสิทธิ์พ่อแอดนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสัดแข้งล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับขยันออกอาวุธ สามฟอร์มหลังสุดก็ชนะคะแนนธนพัฒน์ศักดิ์สมชายที่ราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนคิวทองเกียรติทรงฤทธิ์ในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นพันเอกมาเข้าเวรแทนแฝดผู้พี่พันโท แฝดผู้น้องพันโทด้วยนะครับ ก็ มาเข้าเวรแทนแต่ว่าสามารถเอาชนะคะแนนนักมวยตัวยืนได้นะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ทางทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบึงกาฬนะครับวัยสิบห้าปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในล็อกรัดตีเหนียวแน่น แข็งแกร่งนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี่มีพลิกชนะคะแนนเพชรมรกตนอนาคสวรรค์ที่จังหวัดระยองนะครับวันนั้นหมดสี่ยกราคาเป็นรอง ประมาณสามช่วงตัวนะครับแต่ว่ายกห้าพลิกกลับมาแซงเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตได้นะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สามสิงห์ทองน้อยต้นเป๋มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนย้ำแค้นนะครับเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นก็มาเข้าเวรแทนทางด้านพันเอกมาเข้าเวรแทนทางด้านพันโทนะครับการเตรียมตัวเป็นรองแต่ก็พลิกสถานการณ์ ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเพชรมรกตมาได้ในไฟล่าสุดนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับสำหรับฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันเอกนะครับ เทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านิดๆนะครับและพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วสองไฟต์ด้วยนะครับไฟต์แรกพบกันมาที่จังหวัดระยองนะครับเวทีภูธรนะครับเจ็ดตุลาคมปีหกหกนะครับหมดสี่ยกนะครับพันเอกเป็นรองประมาณสามช่วงตัวนะครับแต่ว่ายกห้ากลับมาพลิกสถานการณ์พลิกแซงเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตมาได้ในไฟต์แรกนะครับส่วนไฟต์ที่สองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับหกมกราคมปีหกเจ็ดนะครับก็ถือว่า ชกกันได้เบียดคู่ขี้สูสีจริงๆเลยนะครับแต่ว่าพันเอกบรรยากาศในเวทีดูดีกว่านะครับสุดท้ายก็เบียดย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพมาได้เท่ากับว่าคู่นี้พบกันมาสองครั้งนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันเอกเอาชนะคะแนนมาได้ทั้งสองไฟเลยนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สามนะครับไฟแตกหักนะครับมาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยผมดูว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมดูได้เปรียบนะครับดูดีกว่าบรรยากาศทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าคู่ขี้สูสีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับเพราะว่าไฟล่าสุดนี้ชกกันได้คู่ขี้สูสีมากอาวุธนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าบรรยากาศของทางด้านฝ่ายน้ำเงินพันเอกดูดีกว่านะครับสุดท้ายก็เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตมาได้ในไฟล่าสุดย้ำแค้นไปสองครั้งนะครับสถิติก็ดูดีกว่าด้วยเพราะว่าพบกันมาสองครั้งพันเอกชนะทั้งสองครั้งเลยนะครับไฟนี้เป็นไฟที่สามก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสถิติดูดีกว่านะครับและที่สำคัญชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ บรรยากาศดูดีกว่าครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วนะครับคู่ขี้สูสีก็ไม่น่าจะเสียเปรียบด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนเป็นครั้งที่สามนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตโรงเรียนกีฬากรุงเทพไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีอีกหนึ่งไฟนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับชกพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวน คู่ที่สองนะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองสิงห์มาวินนะครับดูว่าเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานมากกว่านะครับคู่ปั๊มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดง คู่นี้ต้องบอกว่าเคยผัดแพ้ผัดชนะกันมานะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ถือว่าต้นๆอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้เลยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับฉลามทองสิงห์มาวินนะครับมาตรฐานค่ายมวยดูมาตรฐานกว่านะครับแล้วก็คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีเยอะกว่าคู่ที่สองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฉลามทองสิงห์มาวินรุ่นท้ายๆนะครับถ้าไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนต้นๆนะครับไปปลายชอบไปที่ฉลามทองสิงห์มาวินคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูว่าไฟนี้ร่างกายน่าจะดีกว่าไฟที่ผ่านมานะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชัดชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้วถึงสองไฟเลยนะครับชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยครับคู่ที่สี่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพันเอก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ สำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ